น้องณิชาจะมาซื้อนมกับซื้อไอติมกับซื้อเยลลี่นะคะของน้องณิชาก็จะมีซื้อแค่สองอันนะ
ค่ะ ค่ะ ใช้ตังค์ตัวเองนะ อา นี่ค่ะ มาเอานม
อุ้ยมันทะลุแม่ พอดีนมของน้องณิชาหมด
นมน้องณิชาหมดซื้อวันก่อน กินหมดเร็วมากเลย ร้อยสิบเจ็ด บาท หมด
ใช้ตังค์ตัวเองนะคะ
คุณพ่อดูด้วยนะว่า
แม่
เนี่ย คุณพ่อมาดูด้วยนะว่า
แม่
ทำไมตังค์หมดเร็ว
ใช้ตังค์ตัวเองด้วยนะคะ
ใช้ตังค์ตัวเอง อื้อฮือ
ไม่ได้ใช้
จะเอามาจากใคร ถ้ามาจากคุณพ่อคุณแม่
แม่
อะไรคะ
ไอติมไง
ไอติมตรงไหนคะ อะ เดินดูก่อน ไม่ ไม่ ช ไม่เอาอันนั้นค่ะ
น้อง
ไม่เอาอันนั้น
ถามพี่เขาก่อน
ไอติม มานี่ มานี่ มาเดินดูทางนี้
ไหน
มาเดินดูทางนี้ก่อนว่ามีไหม
ขอได้เองขอยกนะ
ปกติมันจะมีไอติม
หนูน่าจะพอเห็นของเล่นแล้วแบบไม่อยากได้อันนั้นเลยอะ ปืนนักเลงก็มีนะ
<gasps> ปืนนักเลง
กูอยาก
เอ็ม สิบหก
พูดอยากได้เลยอะ
ของเล่นเด็กๆ
พูดอยากได้ปืนนักเลง
ไม่เอาค่ะ
อยากได้
ไม่เอาค่ะ
ขอปืนนักเลงหน่อยได้ไหมสักวันเดียว
<chuckles>
เดี๋ยวมาคืนพี่เขา
<chuckles> ยืมเหรอ?
ยืมเฉยๆยืมแล้วก็ไม่แกะแล้วก็มาคืนได้ไหม
เก่งจังเลย จะยืมพี่เขา ทุกคนนี่บิ๊ก เอ๊ย นี่ไง เฮ้ย นี่ไง ถังไอติมอยู่ตรงนี้
ไหน
ไหนเดิน ไปดูน้องณิชามาดูตรงนี้กัน อะไรนะ น้ำ
ไหนไอติม
น้องณิชาจะเปิดทุกคน
ดูไอติมก่อน
นู่นไอติมทางนู้น
มา
ก็ถ้าหยิบไอติมแล้วก็กลับเลย
หยิบไอติมแล้วก็อืม
เพราะว่าไอติมมันละลายเร็ว
ต้องหยิบไอติมแล้วก็เยลลี่ตรงนู้นต้องเอาเยลลี่สามอัน
ไม่เอาค่ะ เอาเย็น
เอากี่อัน
เอา
สอง
เอา เอาไปทำอะไรดู มองก่อน มอง มองก่อน เลือกก่อน ก่อนที่จะเปิดนะคะ
โอ้ย รู้ตั้งนานแล้วค่ะหนูจะเอาอันนี้
อันไหนคะ
อันอันเดิน
สตรอเบอรี่ นี่ไง
แต่ว่าน้องทุกคน
สตรอเบอรี่
น้องณิชาเคยเห็นมันมีรสนี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะรสนมอะค่ะ
น้ำผึ้ง น้องณิชาจะเอาอะไรคะ สตรอเบอรี่อะ
เยลลี่ไปซื้อเยลลี่ว้ายกับขาด วางก่อนนะ ต่อไปซื้อเยลลี่สองอันเหรอ เพราะว่ามันต้องใช้อันนี้มาม้วน
ม้วนเย็น ไอ ไปดูเยลลี่มัน มันแผ่นใหญ่ไหมคะ
นี่ไงที่แผ่นใหญ่
เดี๋ยวนะ ทุกคน ไอติมบอ ไหนคะ เยลลี่แผ่นใหญ่ไหม
อืม
เอาสองแผ่น
มามานี่
ครบแล้วเหรอคะ ครบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวรอพี่แป๊บนึง
แม่
ก็
พูดว่าฮัลโหลสักคนค่ะ
ใช่ คุณพี่เขาก็ติดอยู่ รอแป๊บนึงนะคะ อ่า
แม่มัน
มีออม มี มี มีสมาธิเขา <chuckles> ศูนย์แปดสี่ เจ็ดหกสี่ เก้าสี่หนึ่งสี่ ค่ะ น้องณิชาจ่าย จ่ายหมดเลยทั้งหมดเลยค่ะ เอาถุงด้วยนะคะ
อันนี้เหรอสามใบเหรอ
ใช่ มันไม่ถึงสามร้อยหรอกค่ะลูก
แล้วใส่กี่ใบ
เอาเก็บไว้ เอา เอาสองใบ อันนั้นมันร้อยสิบเจ็ด แล้วก็อันนี้อีก
ถือให้หนูหน่อย มันไม่มีมัน
เห็นในคลิปใน YouTube อันนี้มันใช้ห่อแบบอะไรนะ ไอศกรีมพันๆ เดี๋ยวจะไปทำ <laughs> ทำตาม ไอศกรีมกับเยลลี่เอาไปพันกัน ค่ะ
เป็นร้อยสี่สิบหกบาทนะคะ
ค่ะ อ่ะ จ่ายพี่ค่ะ
สองร้อยนะคะ
อ่ะ เก็บตังค์ในกระเป๋า
แม่คุย
Thank you เก็บเงินทอนด้วยนะคะ
โอเค
โอเค
โอเค โอเค เทอะไรมาอะไรอะไร
อือฮึ
เล่นกัน
ของเยอะมาก
นะ
อ่ะ ขอบคุณพี่ก่อน ขอบคุณค่ะ
แม่มันจะ
เดี๋ยวค่อยเอาใส่ไหม เดี๋ยวเหรียญจะหล่น เดี๋ยวเหรียญจะหล่น เดี๋ยวคุณแม่ใส่ก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เรากลับแล้วนะคะ ก็มาแป๊บเดียวเพราะว่า
เออหัวโขกให้หนูลงตรงนี้นะ
<laughs> จะก็จะโดน โดนประตู ก็ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตลาดค่ะทุกคน ตลาดหนองริวหนัง ก็บ้านเกิดของแม่หนิงเอง แม่หนิงเกิดที่นี่ ส่วนน้องณิชาก็
โอ้โห
เป็นลูกหลานที่นี่ค่ะ แต่ว่าน้องณิชาเกิดที่กรุงเทพ
โอ้โห แม่ แม่
ค่ะ
โคตรร้อนเลยอ่ะ
โอเคค่ะขอขอปิดคลิปก่อนขอบคุณทุกคนที่
โอ้โหโคตรร้อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ที่น้องณิชาเดี๋ยวน้องณิชาจะไปคอมเมนต์คืนนะคะ อย่าลืมกดไลค์
mini heart ด้วย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้แล้วก็ที่ซ้ายกับขวาด้วยนะคะ
bye bye
บ๊ายบาย